สวัสดีนักโทษคลาส D และ SCP ทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมสมาชิก Chaos Insurgency วันนี้ก็จะมาปลดปล่อยนักโทษและ SCP ทุกคนในองค์กรสุดชั่วร้ายที่มีชื่อว่า SCP ซึ่งวันนี้มากันในโหมด SCP Role Play ใน Roblox ไปดูกันเลยว่าผมจะสามารถบรรลุภารกิจได้หรือไม่ไปกันเลย หน้าที่หลักๆขององค์กร Chaos Insurgency หรือว่า CI นะทุกคน ก็คือปลดปล่อย SCP และนักโทษทุกคนออกไปจากสถาบันแห่งนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือออกไปเว้นท่อแบบอโมกุส ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะวิ่งไปปลดปล่อย SCP 173 นะทุกคน ลงท่อไป เปิด 173 นี่คือต้องมองหน้านะ ถ้าหันหลังให้ก็คือตายอย่างเดียว ลุย นี่เรียบร้อยมันว่ามีคนปล่อย 173 ไปแล้ว เยี่ยม แต่ 173 ของเวอร์ชันนี้เนี่ย หน้าตามันจะไม่เหมือน 173 ที่เรารู้จักกันนะทุกคน แต่ผมว่า 173 โหมดนี้เนี่ย หน้าตามันดูน่าเกรงขามดี มา โอ้ยกระสุนหมด คนเยอะคนเยอะทุกคน รอบนี้เนี่ย หน่วย CI เนี่ยเราจะเสียเปรียบหน่อยเพราะว่ามีคน on กันนานี้ Chaos มีผมคนเดียว ไม่สิอาจจะมีสัก 2-3 คนนะ เท่าที่เห็นดู กด N จะเป็น Night Vision นะทุกคน องค์กรนี้เล่นง่ายมาก สามัคคีกลมเกลียวมีข่าวทาง Discord เขาบอกว่าจะมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ด้วยนะทุกคน หลักๆของภารกิจ Chaos เนี่ย ส่วนใหญ่ที่เขาทำกันก็จะเป็นการปลดปล่อยชายกายออกมา SCP 096 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ผมเรียกว่าชายกาย ถ้าเกิดเรามองหน้าเนี่ยมันจะวิ่งมาฆ่าเรา ซึ่งข้อเสียของ Chaos คือเขาจะไม่มีแว่น Goggle อ่ะ ซึ่งมันจะต่างจาก Night Vision นะ Night Vision เนี่ย มันจะเป็นกด N มันจะมองกลางคืนใช่ไหม แต่ว่ามันจะไม่มีแว่นสามตาทุกคน แบบพวกหน่วยพิเศษเขาใส่กันอะซึ่งต่อให้ใส่ Night Vision เนี่ยมันก็ยังไม่กันนะทุกคน ชายกายก็จะวิ่งมาฆ่าเราอยู่ดี นี่คือข้อเสียของหน่วย CI โอ้ย มีคนเปิดหมา เยี่ยม ดึงหัวไม่มีใครสนใจทุกคน ได้เวลาไปปล่อย ไปดูชายกายแล้วทุกคน พูดถึงก็มาเลยเข้า sector 3 ไป เฮ้ย มันไม่เห็นเราอ่ะเห็นละ เห็นละ โอเค เดี๋ยวรอบหน้าต้องมาใหม่ อาจจะมาอีกทางหนึ่งดีกว่า เพราะว่าทางนี้คนเยอะ ซึ่งผมขอแนะนำว่าให้ใครที่เริ่มเล่นเนี่ย ให้เก็บบัตรเลเวลเนี่ยบนซ้ายมือให้ครบเลเวล4นะทุกคนจะเปิดได้ทุกประตูเลย ยกเว้นของพวก O5 Council เราจะไม่สามารถเปิดได้นะ ต้องใช้ประมาณ 2,500 Robux หรือเกือบๆ 1,000โคตรแพงอ่ะ สมาชิก O5 เนี่ยนะ ไปดูกันเลยดีกว่า เรียบร้อย เข้าประตูมาละ แกคิดไปถึงสินะ ว่า CI ผู้นี้จะเข้ามาทางนี้เปิดประตู เราจะเรียกมันมาแบบแมนนวล มองหน้าหน่อย ตื่น โอเค คือจะเรียกแบบง่ายที่สุดอะ มองหน้า คือผมไม่อยากไปมองใกล้ถ้าเกิดมองใกล้ประตูผมจะไร้ความหมายทันที โอเคมันมาแล้วมันมาแล้ว มาไหม มันต้องมองหน้าแต่ว่าผมไม่อยากมองใกล้เกินไปอะ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย แล้วต้องค่อยๆให้มันกระดึบกระดึบกระดึบมานะทุกคน ซึ่งระหว่างนี้เนี่ยพวก MTF หรือ RRT ที่ติดที่ใส่สเกลแว่นนะ จะสามารถทำให้แบบว่ามองไม่เห็นชายกายชายกายว่าจะไม่เห็นเรา <laughs> มันก็จะฆ่าพวกหน่วยพวกนี้ไม่ได้ ฉะนั้นผมก็จะใส่จังหวะนี้ในการยิงฟรี เพื่อช่วย SCP ชายกายออกมา SCP ผู้น่าสงสาร CI ผู้ใจบุญผู้นี้จะไปปลดปล่อย เตรียมตัว ชิคปุยะ ปิด night vision เลย หมอแตก คนมันเยอะต้องอาจจะต้องใช้เพื่อนช่วยนะมันเข้าไปหนึ่งมาทีไอ้พวกนี้ก็แอบปล่อย SCP กันเองแล้วทุกคน อาจจะไม่ต้องถึงมือเราก็ได้ CDC คือจุดที่สปาวผู้เล่น นักโทษคลาสดีทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปเห็นพูดกันบ่อยมากเลยศัพท์เฉพาะเนี่ย CDC CDC ไออย่างวะ อ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้เวลาแล้ว ปลดปล่อยคลาสดี ตามฉันมา ไปกันแล้ว เรียบร้อยคนนำไปละ เรียบร้อยแอดมินเสร็จไปตัวหนึ่ง go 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 ไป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  เอามาทางนี้ทางนี้ ปลดแอกอิสรภาพ เปิด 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 go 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 ไปเลยนักโทษ
The control room is under attack by members of the Chaos Insurgency. Combatant personnel are to respond immediately.
เชิญนักโทษ เชิญนักโทษ นี่ทางนี้ทางนี้คือทางออกพวกนักโทษนะทุกคน แต่ว่าอัปเดตอ่ะมันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามัน escape จริงๆนะ เย้ <laughs> คดีหลบหนีสำเร็จ คือคดีมันไม่มีที่หนีอะทุกคนอัปเดตของเกมนี้ก็จบแค่นี้ อ๋อไม่ใช่เพื่อนเราเพื่อนเรา <laughs> เพื่อนเราซื้อเกมดิ้งมาทุกคนต้องคุ้มกันไว้ ร้อยเสร็จไปหนึ่ง เนี่ยใช้การมาแล้วใช้การมาแล้วทุกคนห้ามมองห้ามมองหน้านะ เฮ้อ เรียบร้อย Mission accomplished เพราะว่า CI ไม่มีกล้องทุกคน <laughs> ต่อให้ใส่ Night Vision อ่ะมันก็ไม่กันนะ ก็คือโดนฆ่าอยู่ดี แต่ว่าภารกิจหลักๆก็สำเร็จแล้วช่วยนักโทษได้2คน โอเคไฟออกไปแล้ว เรียบร้อย SCP ออกไปแล้ว เราก็ต้องพักเวลาแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้ก็เช็คคอมรอ โอเค มาลากมาที่จุดเกิดเลย มาเลย ลากใส่จุดเกิดเลย <laughs> มันมีกฎอยู่นะทุกคนเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยมันมีกฎว่าห้ามแคมป์ที่จุดเกิด แต่ผมไม่ได้แคมป์นะผมลาก SCP ใส่ที่จุดเกิด ไอ้ยะ IQ 300มาแล้วก็ลากหมามา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมีทุกตัวเลย SCP ไฟ SCP หมา มา เราตายตรงนี้เลย เรียบร้อย3 SCP 4 SCP ทุกคนโอ้โคตรเยอะ